ถ้าเองกล้าเล็มขนน้องชายอ่ะพี่ให้เลย500 บาทเอาไหม
<laughs> เริ่มคนเลยพี่
น้องชายเนี่ยน้องชายเนี่ยอันนี้กล้าไหม
นะ กล้าเราเป็นคนสะอาด
แต่พี่ขอดูหลักฐานนะ
ได้
เอาเงินมาก่อนเอาเงินมาก่อนอันนี้คือเครื่องเล็มขนน้องชายของ kaigrooming ปกติเราเคยแบบเล็มมาก่อนไหม
ตัวแรกเคยโกนแล้วมันเป็นใบมีดใช่ไหมบางทีมันเป็นตอเป็นอะไรเงี้ย
โอ้ยแสบนะ
บางทีจังหวะมันผิดอะหลังๆก็จะเป็นเล็ม
เป็นตอเวลาแบบไปกิจกรรมเข้าจังหวะมันก็เจ็บเหมือนกันนะ
แต่ผมไม่ค่อยได้เข้าอะดิผมโสด
ได้ยินเสียงนะมันไม่บาดอยู่แล้ว มันไม่เข้านิ้วแปลว่ามันจะไม่มีแผลแน่ๆไอ้ตรงย่นๆอะไรเงี้ยแบบพยายามแบบให้มันตึงๆมันจะได้แบบอย่างงี้แต่ถ้ามันย่นมันจะเข้าเนื้อระวังนิดนึงของมีคมอยู่ดีอันนี้
ครับ โอเค
พร้อมไหม
พร้อมเดี๋ยวเสียงมันจะเข้าไหม
ต้องเอาเสียงนะต้องเอาหลักฐานนะเอา
โอ้รายการเลียวอยู่นะ <laughs> อุ้ย อุ้ยอันนี้ลงแรงๆมันไม่เจ็บนะเนี่ย
มันเป็นเรื่องปกตินะคนรักความสะอาดเขาทำกันอยู่แล้วแต่เราแค่แบบออกสื่อไปหน่อย <laughs> ผู้หญิงผู้ชายใครทำก็ได้นะครับ
ขนใหม่มันจะขึ้นเป็นตอปะ
มันไม่เป็นตอเพราะอันนี้เราไม่ได้แบบโกนไงเราเล็มมันไงไม่ต้องกลัวคันเพราะว่ามันใช้ได้ทั่วร่างกายเลยไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดเพราะว่าเขามี low vibration function
นี่มันมีนิดเดียวเองผมรักษาความสะอาด
เฮ้ยมันน้อยเปล่า
ไม่แต่ผมเต็มที่เลยนะมันเกลี้ยงแล้วนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเต็มเลยเนี่ยอ่ะ
ไหน ของงัดขึ้นมาดูงัดขึ้นมาดู
เอาจริงเหรอ
ดูแค่บน
อันนี้เห็นไหมมันรักษาความสะอาด
โอเคของจริงของจริงมันเปิดให้กูดูด้วยเมื่อกี้ไม่เปิดอะไรพี่เชื่อละอันนี้
ให้ดูได้แล้วเหรอ อันนี้ล้างได้แล้ว
ล้างได้เลยล้างได้เลยน้อง kaigrooming เขากันน้ำอยู่แล้วนะฮะจับตรงใบมีดอะงัดออกมาเลย แล้วก็ล้างเดี๋ยวพี่ให้อีก1,000พารีวิวคอนโดอีกสัก10
เฮ้ย
นาที
ได้
เรื่องดีของการเล็มขนนะครับอันนี้เป็นความรู้ก็คือมันจะลดกลิ่นอับแล้วก็ลดพวกแบคทีเรียสะสมมันคือการดูแลตัวเองเอาไป1,000
เฮ้ย โอ้ยของครับ
เราจะไปข้างล่างไปเดินเล่นกันก่อน
ได้มันก็จะเป็นที่แบบว่าสนามเด็กเล่นบางทีเราแบบไม่มีอะไรทำเราก็ไปทำอย่างเงี้ย
นี่ถ้าจังหวะปกติเนี่ยมังกรกินหมี่ไหมนะจังหวะเนี้ย
ใช่แต่เราใช้ kaigrooming เราแบบเนี่ยเห็นไหมเราคล่อม <laughs> ตรงนี้ก็คือทำคอนโดมิกซ์แจ้งวัฒนะนะครับ
เช่าห้องเท่าไหร่
อ๋อผมได้ 7,500 มา
kaigrooming ถูกกว่าอีก
เฮ้ยแสดงว่าผมไปนอนกับ kaigrooming ได้
เห็นเองมั่นใจขึ้นพี่ก็ดีใจ
โอ้ผมพิ้วเลยอะ
พี่มีส่วน
จะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังอะมันไม่ทิ่มเลย
ใครที่อยากมั่นใจแบบนี้นะครับกดที่ตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะฮะฝากว้าร์ปให้พี่หน่อย
pi.xonn ครับ TikTok นะครับเรียวบังครับ